ได้โบนัสแล้วค่ะ ได้โบนัสสมใจอยาก
ครับ
ตอนที่จะประกาศชนะ ดีใจเพราะว่าชนะหรือได้โบนัส
ดีใจทั้งคู่แหละ
ได้โบนัสใช่ปะเฮ้ยมันมือสั่นอะมันมือสั่นอะ
โอ้น้ำตาผมไหลเลยจริง
จริงเหรอ
น้ำตาไหลตอนไปกอดแม่ตรงข้างล่างก่อนที่ว่าจะ ไอเนี้ยเขาเรียกอะไรก่อนที่ว่าจะมายืนประกาศชัยชนะ
เออ คิดว่าจะชนะน็อกไหมในยกที่สอง หรือว่า
ไม่รู้ว่าแต่จะเดินเบียดเบียดเบียดเขาไวแหละ
หมัดเขาดีด้วยนะ
มาเขาดี
เออแล้วลูกนั้นอะเราแบบตั้งใจทำไหมที่แบบหันกลับหลังอะ
ตั้งใจเลยแต่
ตั้งใจเร็ว
ไม่ได้เชิงได้ซ้อมมาหรอกแต่ว่าก็มีแบบมีเล่นๆที่ค่ายบ้าง
เออแล้วได้ใช้จริงไง
ก็หลุดแล้วอ่ะไม่รู้ทำไงอ่ะมันสวนแน่นอนผมก็เลย
เอาเลย
เออเลยเผื่อโดนวะ เวียงเต็มข้อล่อเต็มแข้ง
เฮ้ยโบนัส เสียเอ็ม
อุ้ย
เสียเอ็ม จะบอกว่าไฟต์ต่อไปอยากเจอตะวันฉายกันไหม
ถ้าให้เจอก็เจอได้เลยครับ
ร่างกายมันฟิตแล้วใช่ไหม
ร่างกายฟิตครับผม
โอเคขอบคุณแฟนคลับเลย
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับวันนี้ทำเต็มที่แล้วได้ชัยชนะแล้ว